สวัสดีครับ อาร์ตลั่นทุ่งครับเมื่อนี้ออกมาเรียน อยู่หน้าอาร์ตครับ มาตึกแหน้ำลูกอีสานน้ำนุกเกอร์ น้ำหนองแฮม
พื้นที่สุดยอดมาก
กับหนองแซก กำลังไปงุ้มเหอะอยู่
งั้นเริ่มขอบคุณว่า
มากินข้าวปุ้นข้าวปุ้นมือบุญ เสียมือบุญเรียนี่
บ่บูดแล้วบัดนี้
ว่าเสียดอก
ขี่แต่น้องน้ำจนแล้ว
<laughs>
เว้ยน้ำเนี้ยเหรอ
อ่าที่นี่ เมื่อกี้ครับ เฮ็ดเมนูลูกอีสานเป็นทอดไข่เจียวสู้กินแซ่บๆครับ เมนูไข่เจียว
ไปตูแล้วมันสุดยอด
ปลาร้าใส่ปลาแดกบ้านเฮา
ว่าอันคือนี่บอกน้องนี่บอกว่ามีปิ่ง
บ่เคยมีปีง
ว้า อ๋อมันหลอนแจ็คอยู่ไหม
<laughs>
เตือนเบิด
อันบ่แม่นหนองคำหนองหยังบ่เคยมีปิงดอก
ว้ายหลอนแจ็คไง
บ่ค่อยมี
ดงดงดงนี่
บ่ บ่ค่อยมีแสดงว่ามี
แซ่บบ่นี่แซ่บบ่นี่ถ้าได้กินเทื่อนได้นี่
แฟนคนนี้บ่มี
ชิมกันนะ
จริง
โอ้ยเบิ่งกับโอ้ยหลอนแจ็คกันซื้อโอ้ยอ่านมาตามน้ำเลยว่ะ
โอ้
พูดงานบุญ นี่เยอะพักกันนะสิแล้วกันจอง
บ่ได้
เอาเอาเอาไอ้ยิ้ม
อืมแซ่บอยู่ แซ่บบ่แฮม
ชอบแบบ
แซ่บเป็นหิวข้าว
ออกมาเนี่ย เราจะประสงค์ใหญ่เลยเนี่ย
หิวข้าวดิ
ตื่นขึ้นเนี่ยงานอยู่อู่หิวเขาวะ เรื่องสมสมมาก
ธรรมดาละ
บ่บูดเลยบัดนี้
บ่บดบ่บด มาสิบด
นี่หยัง กินไม้บ้านพักเกียไก่เถอะนี่
เอา เอาจะค้ำกันนะ
จังเขา
นี่ ใส่ผักอีตูเฮา
งานนี่แหละสุดยอด
นี่ครับกินใส่ผักอีตูจักหน่อย งาสดคำใหญ่ๆครับ
ทอดไข่อิ่มอย่างครับผมเลยน้ำอยู่ เกินเกินกินเหล้าก็ได้เล่นไหม
นี่ครับ
เต็มถ้วยเลยนะพี่
อือหือ
โอ้โห ตาทางอยู่นะ
ดึงดักเนี่ย
<laughs>
จะมาแบบ
อยากหอม
เข้ากันไหม
เกี่ยวว่าเน้นเรื่องงานเอ๊ะเป็นใหม่เนาะ
บ่อิ่มบ่เมื่อกี้ไข่เจียวนี่ มันเกินนี่
กินแหน่ผักกันเลย
มาครับซุ่มบรรยากาศ
ติดมากิน
ตึกแหที่นี่ นุกเกอร์สิ ตึกแหให้เบิ่งครับมื้อนี้
ตกใส่ตกปลาเต็มหมดแดงแสบเลยจัดการต้อง พี่แฮ
นี่ครับเบิ่งผลงานครับ
เรื่องหลัง
เบื้องหลังนุกเกอร์นุกเกอร์ปลด ดูลูกอีสานวานครับเมื่อกี้นี้ เอ๊ะ
ผลงานในอาจงมมาเช่นนี่ถึงไหน
มาเบิ่งผลงานในอาจงุ้มครับ
เออ
เป็นจังไดครับ
ซอยกันทั้งสี่หลานเขาเป็นสามัคคีครับผม
หมานครับ บาทบาทละสามนี่ว่าบ่เกินหาบาทจะได้ปิ้งคนตัว
แมน กันไปหน่อยก็ปนออกก็จะว่า
แม่น
เอา
<laughs> มันบักเขานี่กำลัง ตำบักหุ่งก็ดีปิ้งปลานี่
จำครับ แมนอีกอีกงั้นได้เหียบสองเหียบ
ลมเย็นๆครับ อยู่นี่ หนาวครับขึ้นมานี่ยังหนาว เดี๋ยวอีกมุมหนึ่ง น้องแซกน้องแซกกำลังจัดการ จอบครับ
แตก ร้านแตกรอบเปิดเล่าวานเลย
จอบ จอบยังงานจอบปลาซิวหรือจอบปลาคอ
เขาจอบวัน อากาศนั่น
อืม เอากันนะกันนะบ้านเฮียโชว์กันนะเขา
วันแม่คุณลิ้นแม่งมาอยู่ โจ้ยอย่างนี้ การได้ด้วยอ่ะ
หน่อยจัดเลยพี่โอ้ป่านบอดนี่พี่เว้ย
เอาน้ำมา
นี่แต่ปลาขาวตัว
ยืมมา
โอ้ เป็นไงครับ
ต้องลงทั้งโตแบบนี้
ต้องต้องโชว์พร้อมเด้ฝีมือว่าสิได้ป่าบ่ <laughs> ออกเฮียบ่ป่าเอาเฮียบ่นั่น
บัว
โอ้ปวดแหวันดีว่ะ
แม่นแม่นป่าเลื่อนลูกเฮียไพ่เมื่อกี้นี่
หักหัว
ไปเรื่องเรื่องง่ายคนเดี๋ยวนั่นไปนานมาเลย
เป็นไงเหยียบเฮีย
ออกกันออกใส่เลี้ยวถึง
ยังสิว่าได้กิน
<laughs> ต้องให้ไอ้หนูมาวานสู่ เบิ่งเลยหมานเพิ่นเด้บาทละสองบาทละสามสุดยอดเลยบาทแรกเด้นี่
เบื้องหน้าเจ้าของแหนเห็นว่าในวันนี้การปลดเลย
<laughs> ให้เบิ่งหน้าเจ้าของเฮีย
เดี๋ยวเช้าพอละละดีว่า นี่หมูย่างเด้อจิว่า
เต็มครับ <laughs> เนี่ยนอนดีครับ ลูกเกอว่าเอาเฮียมาย่ำเด้พ่อใหญ่ให้ย่ำนั่นมาสั่น <laughs>
ตายแล้วบรรยากาศมาแล้วประเทศนี้
หิวบ่ไอ้ไปเริ่มย่อยได้บัดนี้
ได้แล้วได้แล้ว ส่วนได้
เดี๋ยวรอรอชมอยู่ครับเดี๋ยวปนแห
เดี๋ยวจะเป็นคนตึกให้เบิ่ง
เนี่ยนุกเกอว่านุกเกอสิตุกตึกให้เบิ่ง นิดหน่อยเฮียมก็สิลงงุมหอย
ของมักแคมไหน
เออ ไปชมรอชมครับ
ขาด
นี่ มื้อนี้ไอ้ทักอินดี้ออกมาเล่นอยู่หน้าไอ้อาร์ตพร้อมครับเพิ่นสิโชว์การตึงแหเด้อนี่ เป็นเป็นครั้งแรก ออกกล้องแอด แม่นอยู่บ่อันจำคันจำได้หรืออัน
เดี๋ยวไปเดี๋ยว
บุญดินที่พ่อกันอยู่
วันนี้พี่ว่ากันอยู่
แม่นบ่ทักทายบ่ได้ทายอยู่เหมือน เฮียสองดังสองพื้นมือนี้
โอ้ของแท้วะ
บรรยากาศดีๆลมเย็นๆ
ของแท้พ่อสะอาด
ตึกจังใดก็ได้นี่ฮะเพื่อนนี่
ว่ะ
เนี่ย
บ่ต้องเสียนทักดอก
เซียนทักเบิ่งแล้วหม่องใดอั่นไผปลาคอบอนไผปลาดุกบอน
เมื่อกี้นี่ขึ้นนิดนึงปะตองเพื่อนเออ
<laughs> รู้จักเบิ่นบ่ไผแบบใด
แม่น
หางปลาคอหางปลาตองจะเบิดแล้วน้ำหางมันว่า
อืม นี่แหละครับ
เออ
เนี่ยเขาเอิ้นว่าเซียนของแท้
โอ้ยลงหมดว่ามึง
<laughs>
มันจะอายตอนเอาขึ้นนะ เขาเขาหลุดอันนึง
บ่บ่เขาต้องส่งปลาตองไว้เด้ขึ้นไปเห็นบ่มันได้ตองขึ้นมาต้องส่งมาปลาตอง
บอกก่อนสิตึกก็บอกซื้อปลาก่อนเด้อ เพื่อได้อีหลี ดังเลยแล้ว
ปลาขาวแล้วหน่อยสุด
อืม
อันนี้มันแดงไงเด้อ
โอ้ลมลมดีมือคืนนี่บ้านฝนสิตกแต่ลมลมลมแฮงหนึ่ง
ลมเย็นดีมาก ของแกที่ตายแห่เดือนเนาะ มันแล้วเจะของเอาลงมึงยาเขาปลดแล้วแหละมันอยู่ว่า
นี่อย่าไปใกล้เซียนเขาเซียนเขาสิจัดการเอง
นี่เขามันหลุดนี่มัดไหมมัน ยกขึ้น
เขาหลุดอันเดียวนึงบ่เป็นหยังดอก
อันนี้ยกขึ้นให้บ่แม่นพูดสองอันหมดเลยนั่นพูดอันนึงว่าผมนะ
นี่ครับ
เดี๋ยวไก่เตะบุษอนแล้วอย่าหวังว่า
มาชม ไอ้ทักเพิ่นสิจอบป่า เจ้าเจ้าปลาหยังมื้อ
เพราะว่าผม
ปลาคอ
แมน
อืม
พออย่างเดียวเลย
เตะปลาขาวปลาตองดึกทีมเขาปลา <laughs> ว่า นี่นี่มันบอลแล้วนี่ แต่ว่า ปลามันบ่อนอยู่กลางหนองครับ เมื่อกี้ผมเห็น ดงแมงมุมครับ หลายหลายครับแมงมุม เป็นครับ โอ้ยสุดยอดครับ มี มันมาเป็นรู <laughs> โหน่ากลัว สงสัยแม่เดียว เอาแล้วครับเอาแล้วไอ้ทักพอแล้ว นี่ <laughs> ไปไปไปจิกตีนไปไปจิกตีนแม่
คือว่ามันแตกสุดๆแต่
ไก่เนี่ยวันไก่ไม่เกี่ยว เอาวันใหญ่นั่นจะฟังให้
ไม่ก็ดีนะ ของไม่
เพราะว่าเป็นลูกต่างห้าม
ย้อนไปเบิ่งคลิปอยู่แล้ว
อืม
ปุ๊บ อยู่ในแหละ
มันบอกว่าได้เสียงบอก
นี่ครับมาเบิ่งฝีมือไอ้ทัก เพิ่นวานแล้วเพิ่นสิลงงุ้มนะครับเมื่อกี้นี่ มาเบิ่งว่าเพิ่นสิได้ปลาคอใหญ่บ่
เราจะใส่จิ้มใบกะเพราลงในน้ำต้มมันหอม
มาชมมาชมเลย
มันต่ำกว่านี้
<laughs> เมื่อกี้น้องเกลือไล่สดได้สามตัวสองตัวเน็ตรูดกวนนี่โอ้กำลังได้ป่าเลย
โอ้มันคือมิดใช่ปะ
หารายการแล้ว
เอากันนะเฮา
มันสู้ดีเด้ แต่ว่านี่มันไปไหนบุ
ซุนป่ายังซุนป่ายังนี่
บ่รู้
จะไปไหนรอดเนี่ยเนี่ย
<laughs>
จะไปไหนเสือ
กูจะไปใส่มองดินี่ฮันบอกเอาทุนยุ่งยาน
เอาขึ้นมาโชว์กันนะ
ไปใส่วะ
เยอะมากนะ ละนั่นเป็นท่าน โอ้หวานหมูมาก
อาบน้ำเรียบร้อยเฮา ต่อต่อ
รอให้มันแตงสู่รอเอาแห้ง
ได้แล้วได้ของโบราณเมื่อแล้ว
โว้ ขึ้นแล้ว
หนู ได้ของโบราณมา
<laughs>
ร้องโบราณ
เอาอีดีตัวแหวนไอ้ขันห้องเลี้ยงยังดีเด่น
นั่นแหละ
โอ้โหบคอยไงวะ
นี่
เอาละ
ลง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 เลยลงเลย
ไปนะอัด
ลงจิกตีนก่อน ปกคอยไงอีดี
เอามาถ่ายหน่อยนะ
นี่ครับไปไทยนะ
เอา
จิกตีนเลยจิกตีนเลย
ไอ้ก้อยมั่ว
เดี๋ยวเดี๋ยวจิกตีนก่อน
สีลูกเกอร์ของสีเฮียนั่น
จะถอดเสียอีกเป็น
เต้รถดีไอ้กว่าคุณ
จิกตีนเลยจิกตีนเลย
เดี๋ยวโชว์หุ่นวามว่า
โชว์โชว์สุดท้ายมันดูคนตึกตัวใหญ่
ปกคอยไงเลย เดี๋ยวจิกตีนก่อน
กินดีๆทำให้พลาด
นานๆทีมีหนเนี่ยนี่ครับบรรยากาศแบบนี้ต้องได้ป่ายตัวใหญ่มาอย่างแก้มเรา
นี่แห่ละ เหยียบคือตัวโตมันก็สิหู
จังเป็นบรรยากาศบ้านเฮา
ยาอาจว่าเหยียบถือขวดเหล้าขาวเด้อ
อืมปะหัว
เหยียบมาติดขาวเหมือนรวยนึงเด้
ถึงตัวลงน้ำแล้วอาเด่นนี่
แหขาดบ่เนาะ
เว้ยเว้ยไอ้แหมันขาดเนี่ย
ถึงตัวลงน้ำแล้วอาเด่น
ลงแม่หนู
ยังยังเห็นเย็น
โอ้
ได้อีกแล้วมัน จำเขา
นี่แหนละ ตอนนี้นั่งหนังอย่าง
โอ้
เอากล้องมาโชว์ในแฮมนี่
เอ๊ะ
โอ้ทางกำลังตึกป่านี่ครับผม
ได้แล้วเห็นบ่
มุกาปล่อยนะยันเฮียงปัก
นี่ครับ
ไป
เราให้เลย
ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
ดูดู
โอ้
ตามเห็นในป่า
มากราบบทว่านี่
เอาขึ้นรถเลยบ่เฮีย
เดี๋ยวเตี้ย
ไว้ปล่อยบ่ได้เดี๋ยวปล่อยนี่ก็ปักก็เลยนี่หันมาหักยังหักยังเป็นบ่
โอ้ยบัว
เนี่ย
หาครีมทนเลย
น่ากลัวชิบหายเลยบ่เก่าไอ้เฮียฟันไปก่อนซะ
ไอ้นี่สู้นะ
เอาคืนรวดปานเบิดและล่ะ
บ่เนาะมันออกแล้วเฮ้ยตัวมันต่ำ
มันออกแล้ว ซูนอยู่ไหม
เอาขึ้นนะ วิธีจำปลาตรงนี้
โอ
บ่กล้าปล่อยมั้นยังย้ำปาก
ปิ้งปลาดุกย่างแล้วแบบนี้ ต้มปนพอดี
กับมันซูนอยู่ในเฮียนี่สิอันมันน้ำอยู่เมื่อกี้มันซูนนอกเฮียปะ ไม่ทำทายเหยียบปลาดุกบ่มีคนว่าปลาควายไงตัวซ้ำเคียง
โอ้ยก็บอก ประสบการณ์
เบ้
มา
ย
เอาอีกแล้ว ทายวันนี้ ไม่ต้องสั้นไรก็ได้
มันบ่มีอัน มีเนาะ
เอาแต่พวกมันเป็นยาบอกอย่างนี้ไม่ต้องบอก แม่นแม่น
เบิ่งเบิ่งนี่เบิ่งหาหม่องปลาคอได้หลาย
เมื่อวันผมลงงุ้มกันเนาะ
เอาเอาคือ เอา
แล้วก็ได้เวลาออกกำลังกายแล้ว
นั่นมา บอกนี่ครับ
ตอนบ่หอนอยู่
ต้มปลาเรียบร้อยครับมื้อนี้มาหนองสา
มือคือมือทักกับแบบ
ไอ้อาครับ
อย่างทุกคนสุภาพสุภาพได้ยังไง
นี่
มันเปียกไอ้
อ๋อเดี๋ยว
เบ้ย
นี่ไอ้ทักอีดีไอ้ลูกอีสาน
ว่า สาดมันเปียก
บ่ทันละว่าหยังอยู่ว่าเบ้ยซื่อ
เขาที่กินเขาแล้วครับผม
เบิ่ง
ต้มปลาปิ้งปลา
บรรยากาศต้มปลาปลาคอใหญ่
หาสดๆเลย
ไอ้อาจก็ไปทักลงไปงมกับมือเลยนะครับปลาคอ
อยากอยากอยากรู้ว่าผู้ใดได้ปลาความึงส่องนกเกอร์ครับเนี่ยแล้วโปรโมทโปรโมท
แม่นครับ คันพูดอยากรู้ว่าผู้ใดได้ปลาคอที่ตึกได้ปลาคอต้องเบิ่งช่องนุกเกอร์
ว่ากันนี่
ไม่พกปลาแดกของตัวใหญ่
ครับ ไอ้อาจจะไอ้อาจไอ้อาจจะบ่เฉลยนะครับ
อืม
เพราะว่านุกเกอร์นี่ถ่ายบรรบรรยากาศ
เขาเจ้าเสียวเนาะเจ้าเห็นหมูมันเอาป่ามาใส่เนาะซุ่มนี่ว่า
ตึกแหครับ แม่นอยากอยากรู้ว่าซื้อบ่ซื้อนี่ต้องไปเบิ่งช่องนุกเกอร์กับ
ของอีสาน
ลูกลูกอีสานไลฟ์สดบ่ครับ
เพจ
นี่แม่นครับ
ได้ส่วนในเพจ
นี่
นี่เบิ่งเบิ่งการจูไฟนี่ของแท้นะ
โอ้มักคือกันอยู่
แม่นครับ แบบสวนแบบ นี่ครับหน้านี่น้อง จนค่ำครับพอดีบรรยากาศหนาวครับ
ออกแล้วเทใส่เบิร์ดได้แน่ล่างให้แล้ว
ไอ้ไอ้นุกเกอร์เพิ่นก็เฮ็ดหมาล่าไปติดไปชม
น้ำมันบีบ
ในอยู่ในคลิปเดียวกันละ
อยู่ในคลิปเดียวกันครับ อย่าไปชมเลยครับ
ใส่เลย
คลิปนี้ก็บ่ค่อยเห็นไอ้อาร์ตปานใดดอกไอ้อาร์ตถ่ายอย่างอยู่
นี่สุดท้ายใส่ผักไอเทียมไปแล้วต้องไป
นี่
จบมากินได้
อ่า สุดยอด อนาคตอาจจะได้จูบหลังสงกรานต์แล้วจะพาทีมงานลูกอีสานมา
มาจวดเบิ่งเนาะ
มาจวดมาหยังอะ
มันป่าที่ไอ้ทักว่าเจ็ดแปดขีดมันสิมีอีหลีบ่
แมน
อืม ตัวนี้ก็เจ็ดขีดนะท่านเบิ่งในคลิปได้ครับเบิ่งในคลิปได้มีมีหลักฐานพร้อม
แมน
ถ้ากันเป็นคนกินกินว่าเวิร์กคน
ถ้าเกิดถ้าเกิด ถ่ายนะเราจะจบคลิปแล้ว นี่ครับ นี่ครับบรรยากาศอีสานลั่นทุ่งของเฮาครับนี่ครับสโลแกนญาติแบบอีสานลั่นทุ่งแต่ว่าบ่มี
นี่ของแท้
ขาดยัง
เวลาแบบมาทุ่งนาต้องมีทีมงานต้องขอบคุณทีมงานทุกคนเลยครับ
น้ำตาลบ่น้ำตาลด้วยบ่
มื้อนี้เฮามากินมาม่วนกันครับ
น้ำตาลน้อยบ่ แซ่บแล้ว
ไปใช้มากัน
ชมบรรยากาศครับ
แซ่บแล้วอยู่ใส่อยู่ดิ
นี่ครับ ไฟลุกๆต้มปลาแซ่บๆลูกอีสานปรุงครับผม
โอ้ยขาดแล้วน้ำตาลมันมีบ่ได้ว่า
นี่
เบิดบ่ได้เบิดพกประแดกไว้ที่นี่
ไม่เผ็ดไม่กินครับผมนี่ จะลูกอย่างไปเนาะ นัวนัว
ในการเลี้ยงนะครับว่า
อ่ะพอแล้ว
ปลาแดกตัวใหญ่อยู่ใช่
ในปุก
คลิปนี้ไอ้อาจจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวติดตามการกินกันยังอยู่สองลูกอีสานเลยนะครับ
ครับผม
ไอ้อาจจะขอขอบคุณที่ทุกคนเข้ามาติดตามมาชมไอ้อาจแล้วก็มากดถึกใจแล้วสามารถแสดงความคิดเห็นไอ้อาจ นำได้นะครับว่ามี เอฟ ซี อยู่ไสไอ้อาจนี่จะตอบ จะตอบความคิดเห็นทุกคนเลยครับที่ไอ้อาจสามารถตอบได้นะคลิปนี้อาจจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ